สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้ มาวิเคราะห์บอลไทยลีกนะครับ คู่ประจำวันที่ 17 สิงหาคม 2568 คู่นี้เตะกันเวลา 18.30 น.นะครับ เป็นการพบกันระหว่างการท่าเรือ FC พบกับ อยุธยายูไนเต็ดครับ คู่นี้นะครับ นำมาฝากคู่เดียวเท่านั้นนะครับ การท่าเรือนะครับได้โค้ชใหม่กาม่านะครับย้ายมาจากลำพูนวอริเออร์ครับ เป็นโค้ชที่ เคยคุมทีมบุรีรัมย์มาด้วยนะครับกาม่าเป็นโค้ชที่เก่งมากๆครับ วันนี้มาคุมทีม ให้กับ มาดามแป้งครับ ท่าเรือการท่าเรือ FC ครับ การท่าเรือ FC ประกอบไปด้วยผู้เล่นที่มี ความสามารถมากมายเลยครับ มาประกอบ กับที่การได้โค้ชอย่างกาม่ามารับรองว่าผลงานกระฉูดแน่นอนครับนัดนี้เป็นนัดเบิกร่องครับนัดแรกครับพบกับอยุธยา ยูไนเต็ดครับทีม ที่ เรื่อยๆมาเรียงๆครับอยุธยายูไนเต็ดครับเป็นทีมที่ไม่เปรี้ยงปร้างครับ พลพรรคนักเตะก็ มีคุณภาพพอสมควรเลยครับ แต่ยังไง วันนี้ ถ้าวิเคราะห์กันปอนต่อปอนก็น่าจะเป็นรองนะครับ การท่าเรืออยู่พอสมควรครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ จากการวิเคราะห์แล้วนะครับ การท่าเรือ ด้วยคุณภาพนักเตะที่ มากมายความสามารถนะครับ แล้วก็มีโค้ชอย่างกาม่าด้วยน่าจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับวันนี้ การมาเยือนของ อยุธยายูไนเต็ดจึงค่อนข้างที่จะมีความยากลำบากแน่นอนครับที่จะเอาแต้มกลับบ้านนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้นะครับ แม้ว่าการท่าเรือ ฟอร์มก่อนๆมานั้นก็จะ ชนะนัดแพ้นัดนะครับอาจจะยังไม่คงเส้นคงวาเท่าไหร่แต่การที่ได้โค้ชอย่างกาม่ามาช่วย จะทำให้นักเตะของ การท่าเรือนะครับที่ เก่งอยู่แล้วนะครับ น่าจะมีรูปแบบการเล่นที่สวยงามมากขึ้นมีการต่อบอลที่เป็นระบบระเบียบมากขึ้น รับรองได้เลยว่าวันนี้ อยุธยายูไนเต็ด น่าจะ กลับบ้านมือเปล่านะครับผลคะแนนผลสกอร์ ก็น่าจะออกมาค่อนข้างที่จะ ห่างเล็กน้อยนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามแต่นะครับเวลา 90 นาที อาจจะมี ผลประตู บ้างเหมือนกันจากฝากฝั่งของอยุธยายูไนเต็ดนะครับวันนี้ก็เลย ขอฟันธงสกอร์ว่าการท่าเรือน่าจะเอาชนะ อยุธยายูไนเต็ด ด้วยผลสกอร์3-1 ครับ 3-1 ครับ <laughs> ฟันธง confirm <laughs>